สวัสดีเหล่าผู้เอาชีวิตรอดทั้งหลายไปกับผม Z•blaxk นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ซึ่งตัวเกมนะครับผมมีการอัปเดตอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คืออีเวนต์บททดสอบชุมชนนั่นเองครับ เราก็จะมาเตรียมตัวไปลงอีเวนต์ในครั้งนี้กันนะครับผม ซึ่งของที่ผมได้ เตรียมไปนะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมก็เลยพยายามเตรียมของที่ คิดว่าอีเวนต์น่าจะใช้นะครับผมก็คือเป็นปืนแบบแต่งเต็มเลยนะส่วนใหญ่ก็ทุกกระบอกก็จะเน้น ความเที่ยงนะครับผมก็คือเน้นยิงให้แม่นเป็นหลักนะครับผมทุกอย่างเลยแล้วก็เตรียมปืนเจาะเกราะไปด้วยเพราะว่าเห็นในอีเวนต์เหมือนเปรยๆมามีว่าต้องใช้นะครับผมส่วนอาวุธก็แต่งเต็มยาชุดนะครับ เราเตรียมไปพร้อมก่อนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไปก็คือ นี่ครับผม buff ครับผม buff จากหมอพลังจิตเป็นการ boost พลังยิงปืนอีก 10% นะครับผม ก็มาเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวกิจกรรมเนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ไป let's go อ่ะเราก็มาถึงแล้วนะครับผมบททดสอบชุมชนอ๋อมาถึงมีคนยืนโบกมือขอให้เราคุยกับเขาก่อนนะครับผม คุยกับมาคัสอ่ะ คุยกันไปชงเชงชงเชงตามมาคัสไปครับผม มาคัสจะพาเราไปไหนเอ่ยถ้าเดินเขา smooth กว่าเราอีกดูเรา อ่ะพยายามเดินให้มันเขาเลยเขาอีก อ๋อหยุดคุย คุยอะไรก็ไม่รู้ อ๋อมีบูธอาวุธให้เราด้วยนะครับผมมันจะสิ้นสุดก็ตอนที่เราเคลียร์ อีเวนต์เสร็จนะครับผมโอเคปะ ตามลูกศรไปนะครับผมว่าเขาจะให้เราไปทำอะไร อ๋อ คล้ายๆของชุมชนเลยนะครับผมอีเวนต์ ก็คือเหมือนให้เราเคลียร์ wave นะผมคิดว่าอาวุธตีใกล้น่าจะใช้ไม่ดีสำหรับอีเวนต์นี้นะเพราะดูจากการที่เขาแนะนำอาวุธแล้ว เดี๋ยวลองเป็นปืนก่อนแล้วกันนะผม คิดว่า M16 กระบอกเดียวคิดว่าน่าจะพอนะครับ ซอมบี้ไม่ได้โหดมากนะเพราะเห็นมันเขียนว่าระดับ easy นะครับ ก็ จริงด้วยนะครับผม ซอมบี้ถือว่าเปราะบางมากนะ จบเลยครับง่ายๆ โอ้ยโอ้ย เลือดลดนะเลือดเป็นกรดซอมบี้ ยืนแช่นี่เผลอๆเลือดหมดนะฮะ ต่อไปก็กลับมาคุยกับมาคัสครับผม มาคัสบอกว่าให้ซื้อบางสิ่งบางอย่างในตลาดโอ้โหแล้วดูบังคับซื้อด้วยครับผมแต่ว่าดูของแล้วไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะผมนี่อาหารหมานี่น่าจะดีสุดแล้วในแถว แล้วก็มีอ๋ออีกตลาดหนึ่งก็คล้ายๆกันผมแต่ว่าตังค์ไม่พอ ของก็ดีขึ้นมาหน่อยนะผมแต่ก็ราคาก็สูงขึ้นมาเยอะเลยฮะจากอันที่แล้ว ก็จากอีเวนต์จากภารกิจที่บอกว่าเราจะต้องซื้อของนะผมเราก็คงคิดว่า น่าจะเป็นไม้อัดเนี่ยนะครับผมที่เราจะลองซื้อก่อนนะครับผมเพราะว่ามันราคาถูกสุดแล้วคิดว่าน่าจะได้ใช้ อย่างอื่นมันแพงไปอ่ะ เราแค่เคลียร์ภารกิจให้ผ่านก่อนนะผมจะได้ดูว่ามีอะไรต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดู ระดับ normal ระดับปกตินี่เขาแนะนำให้ใช้ปืนเจาะเกาะเลยนะครับ อ๋อตีกับไรเดอร์นะครับผม โจ้ยมาถือ เป็นแค่คนส่งอาหาร จะมาริสู้กับ พวกชีวิตรอดอย่างเรามาครับโอ้โห ตีแรงกันนะเนี่ย แต่คิดว่า M16 กระบอกเดียวก็น่าจะผ่านนะครับผมแล้วก็ผ่านจริงๆด้วยนะถือว่าไม่ยากนะครับผม ก็มันยังระดับง่ายอยู่นะครับผม ไหนลองดูซิปลดล็อกแล้วอ๋อมีของแถวใหม่ให้ซื้อนะผมก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะผมนี่ครับ กระดูกหมาเนี่ยหายากสุดแล้วสำหรับผมนะผมเล่นมาต้องนานผมยังมีน้อยอยู่เลยอ่ะยิ่งถ้าเป็นสายฟรีนี่โอ้โห หายากแน่นอนก็คิดว่าน่าจะซื้อเก็บนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็อ๋อเป็นของแถว2ก็ดีขึ้นมานะครับผม ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะผมเดี๋ยวเราจะลองเคลียร์ภารกิจให้หมดก่อนนะครับผม ต่อไประดับยากขึ้นมาหน่อยผม ให้ล่าสัตว์ครับผมดูจากอุปกรณ์ที่แนะนำก็ คิดว่าใช้ปืนเนี่ยน่าจะดีสุดแหละอ๋อปกป้องกวางครับผม อ่ะจัดไปครับผม โห ผมคิดว่าปืนสั้นไม่น่าไหวอะเดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนสั้นไม่ไหวนะครับผม มันช้าไปอะ ขนาดปืนสั้นแต่งเต็ม AK เนี่ยนะครับ น่าจะ work สุดละ อ๋อมีหมี่ด้วย โอ้ล้มไวเหมือนกันนะ ใช้ AK ก็เหมือนจะดีเกินนะครับผม อ๋อมีตะโขงกลับมาด้วยนะครับผม อ่ะแล้วก็จบเลยครับผม ถือว่าไม่ยากนะครับผมนี่ระดับ hard แล้วนะ ก็ถือว่ายังไม่ยากนะครับผม ก็ดูของนี่ของชิ้นช่องสุดท้ายนี่ถือว่าดูดีเลยนะครับผมอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ ตะกร้าลูกหมาครับผม มีโอกาสได้ ระดับ4เลยนะผมก็คือเปิดมามีการได้ไหมโอ้โห ภายใน100 ครั้งครับก็เกินไปใครมันจะไปสุ่ม100 ครั้ง บ้าไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดแล้วมีโอกาสได้หมาระดับ4เลยนะครับผมไม่ต้องผสม ส่วนอันนี้ก็ ชุดครับชุดอีเวนต์ราคาแพงอยู่นะครับ 1,500 นี่ลงรอบเดียวยังไม่ได้เลยนะครับผมก็มีวอลเปเปอร์อ่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ระดับสุดท้ายก่อนนะผมก็จะได้ดูว่าเราควรจะแลกอะไรดี ระดับสุดท้ายครับผม อ้าว อ๋อ มันต้องใช้เหรียญเล่นเลยฮะ ระดับสุดท้าย งั้นแปลว่า โอ้ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใช่สายเติมนี่ก็แอบเปลืองอยู่เหมือนกันนะครับผม เนี่ยระดับสุดท้ายต้องใช้เหรียญเล่นครับผม 25 เหรียญ เราลองมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองใช้เหรียญเล่นดูนะ ว่ามันคุ้มไหมที่จะลง โอ้ซอมบี้โหดอยู่เหมือนกันนะ มาทีเดียวหลายตัวเลยอะนี่มันซอมบี้สปอร์นี่ครับผม ไม่ต้องใช้ปืนเจาะเกราะเลยนะผม มีโคคูณด้วย อ้าว อ๋อ ใช่ เหมือนในแลบเลยนะครับผม ก็คือเราต้องตีโคคูณให้แตกนะครับผม แล้วก็ซอมบี้จะได้ไม่เกิดใหม่ เหมือนกันเลยครับผม ใช่ครับ ตีโคคูณแตกก็คือจบ ก็ไม่มีอะไรครับผม ถือว่าง่ายมาก เป็นอีเวนท์ที่ง่ายพอสมควรเลยนะ จริงๆ ถ้าเราเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ครบอ่ะ ก็จบไปเลยนะครับผม อ๋อ แล้วก็สามารถเล่นใหม่ได้โดยใช้เหรียญ อ๋อ งั้นก็แปลว่าแต่ละวันเนี่ยเราสามารถเล่นฟรีได้3ครั้ง แล้วก็ต้องใช้เหรียญในการเล่นด่านสุดท้ายนะครับผม ซึ่งก็ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่นะครับผม ถ้าเกิดว่าจะต้องใช้เหรียญเล่น เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่านะ เหมือนจะมีรางวัลขึ้นนะผมว่าเราได้อะไร อ๋อ เราใช้เหรียญไปนะครับผม มันก็เลยได้อีเวนต์โกลัสมาด้วย ดูจากของแล้ว นี่ขนาดใช้เหรียญเล่นยังได้แค่ 1,200 เองอ่ะ ผมคิดว่าผมยังไม่แลกอะไรนะผม เดี๋ยวจะลองสะสมไปก่อนแล้วกันนะ เพราะดูแล้ว ไม่ค่อยมีอะไรน่าแลกเท่าไหร่เลยนะผมสำหรับผม อ๋อ แล้วก็เนี่ยครับผม มันจะมีการ refresh ทุก 24 ชั่วโมงด้วยนะครับผม ซึ่งก็แลกไปแล้วสามารถกลับมาแลกอีกได้นะครับผม แต่อีกตลาดไม่มีการ refresh นะผม แลกก็ครั้งเดียวไปเลย เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆอีเวนต์หน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรอ่ะ ปืนครก ตอร์ปิโดอ่ะฮะ ไม่สาวยืนส่องหน่อยจ้า แอบดูเราลงเมื่อกี้แน่เลยคนนี้ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย มีให้กดคุยได้ อันนี้อะไร อ๋อ มีบูธด้วยนะครับผม อ๋อ น่าจะเหมาะกับมือใหม่นะครับผมเนี่ย ดูทำให้ศัตรูแข็งแกร่งขึ้น แต่เราก็ได้รับรางวัลมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็บูธอาวุธที่เราใช้ไปเมื่อกี้ไงฮะ อันนี้ก็บูธปืนคก อ๋อ ใช้ปืนคกช่วยตีอันเมื่อกี้ไง ก็อาจจะเป็นให้สำหรับมือใหม่นะครับผม ที่เขาว่าเพิ่งเล่นแล้วแบบอาวุธยังไม่พร้อมก็อาจจะยังไม่ผ่านอีเวนต์นะครับผม ก็คือให้ผู้ใช้พวกนี้บูธ ซึ่งสี่เหรียญน่ะ มันก็ไม่เหมาะนะครับผม ที่จะใช้ ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ลองใช้นะผมมันน่าจะเปลืองเหรียญนะอันนี้ทำอะไรเอ่ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยนะครับ อีเวนต์รอบๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คิดว่า ประตูบ้านก็เข้าไม่ได้ อันนี้ก็หมดแค่นี้เลยหรือเปล่า น่าจะหมดแค่นี้นะครับผมก็มีแค่ของให้แลกก็คือสรุปแล้วก็ มาลงอีเวนต์ สายประหยัดก็ลงแค่3 wave พอนะครับผมก็ได้ไป750คะแนนนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญก็ใช้อีก25เหรียญเพื่อที่จะได้500คะแนนนะครับผมก็จะกลายเป็น 1,200 นะครับผมคะแนนต่อวัน ซึ่งก็น่าจะเพียงพอนะครับผมแค่3 wave ในการเก็บของแลกของรางวัล ต่างๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์บททดสอบชุมชนนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง Z•blaxk นะครับผมหากชื่นชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดถูกใจและกด Subscribe ให้กับช่อง Z•blaxk ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ